สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะเฮากับพาพี่น้องนะคะมาเบิ่งกบที่ เฮาเอาลงผสมพันธุ์กันพี่น้องนะคะ ลูกอ๊อดสิบอกจั่งซี้นะคะ ถ้ากบ แม่พันธุ์นะคะบ่พร้อมนะคะไข่บ่แก่หรือว่าบ่มีไข่นะคะเฮาเอาตัวผู้มาลงนะคะจั่งใดก็ไข่บ่ออกนะคะพี่น้อง อันนี้ลูกอ๊อดเอาตัวผู้มาลงเห็นว่าตัวผู้เนี่ยเพิ่นห่าวนะคะเพิ่นฮ้อง เพิ่นฮ้องหลายพี่น้องมื้อนี้เพิ่นฮ้องเบิดมื้อเลยนะคะ ก็เลยเอามาลงนะคะพี่น้องบัดพอมาลงแล้วมื้อมื้อยามมื้อเช้ามามาเบิ่งนะคะปรากฏว่าบ่ไข่นะคะพี่น้องแล้วก็เลยมาเบิ่งกบตัวตัวแม่นะคะเพิ่นก็บ่ทันได้ไข่แก่บ่ทันได้ตัวลางตัวก็บ่มีไข่ก็มีนะคะพี่น้องบางทีความพร้อมมันก็ต้องพร้อมทั้งสองทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งกบตัวผู้แล้วก็กบตัวเมียนะคะมันถึงจะทำการผสมพันธุ์กันได้นะคะพี่น้องถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพร้อมอีกฝ่ายหนึ่งบ่พร้อมมันก็บ่สามารถที่จะผสมพันธุ์กันได้นะคะพี่น้องอันนี้ก็ลูกอ๊อดก็มาเว้าสู่พี่น้องเราฟังนะคะ เพราะว่าปกติแล้วถ้ากบแม่ไข่นะคะไข่เพิ่นเต็มท้องไข่เพิ่นแก่นะคะพี่น้องแล้วก็ตัวผู้มันหาวเพิ่นฮ้องนะคะอันนี้ค่ะเราเอามาผสมพันธุ์กันนะคะยามมื้อเช้ามานี่รับรองว่าไข่แน่นอนนะคะพี่น้องไข่ออกแท้ละนะคะสิหลายสิน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกบพ่อแม่พันธุ์แล้วล่ะนะคะพี่น้องแต่ในเคสนี้ในกรณีนี้ นะคะในมื้อนี้ กบตัวผู้พร้อม ฮ้องเบิดมื้อเลยนะคะแต่ว่ากบตัวเมียเนี่ยบ่พร้อมเฮ็ดให้ มื้อนี้เราบ่ได้ไข่ นะคะเฮ็ดให้กบแม่พันธุ์บ่สามารถที่จะไข่ออกมาเนื่องจากว่ากบแม่พันธุ์นี่บ่มีไข่ไข่บ่แก่พี่น้อง นะคะ ก็เลย เว้าให้พี่น้องเราได้ฟังแล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ ว่าถ้าเราเอาผสมพันธุ์เนี่ย บางทีเราต้องเบิ่งนำว่าตัวผู้พร้อมบ่นะคะตัวเมียพร้อมบ่นะคะตัวผู้นี่ห้าวบ่ นะคะพี่น้องแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะจับตัวเมียขึ้นมานะคะเบิ่งไข่ในท้องคันไข่เต็มไข่ดำนะคะแสดงว่าไข่นี่แก่ แก่จัดแล้วพร้อมที่จะออกแล้วนะคะพี่น้อง เราก็ต้องเอาลงผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดนี่อีกกรณีหนึ่งนะคะพี่น้องถ้าสมมุติว่ากบ แม่พันธุ์นี่แก่จัดนะคะพอแก่จัดแล้วเราบ่ได้เบิ่งเราลืมมื้อเราบ่สามารถที่จะเอาผสมพันธุ์ในตอนนั้นได้นะคะมื้อใหม่มา กบแม่ไข่ก็สิดันไข่ก็คือก็คือไข่ออก แล้วก็ไข่นั้นบ่มีน้ำเชื้อก็บ่สามารถที่จะแตกเป็นโตลูกอ๊อดได้ในที่สุดนะคะพี่น้องอันนี้ก็เสียดายนะคะก็คือหลุดออกมาซื่อๆนี่ล่ะนะคะก็เป็นก็เป็นไข่เป็นเม็ดนี่ล่ะนะคะพี่น้องแต่ว่าบ่มีน้ำเชื้อผสมก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดให้ไข่เหล่านั้นเนี่ยแตกเป็นโตเป็นลูกอ๊อดได้นะคะอันนี้ก็เว้าสู่ กันฟังนะคะโดยเฉพาะพี่น้อง ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบและก็เพิ่งเข้ามาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะพี่น้องนี่ก็คือมาลูกอ๊อดมาแชร์ประสบการณ์มาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาได้ฟังนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องมีความพร้อมทั้งกบตัวผู้แล้วก็กบตัวเมียนะคะจึงจะสามารถที่จะทำการผสมพันธุ์กันได้แล้วก็ไข่ที่ออกมาก็ต้องมีการผสมน้ำเชื้อแล้วเรียบร้อยถึงจะออกมาเป็นไข่แล้วก็นำไปเพาะฟักในบ่ออนุบาลแล้วก็จะแตกออกเป็นโตนะคะนั่นก็คือไข่ที่สมบูรณ์ไข่ที่ผ่านการ ผสมน้ำเชื้อผ่านการผสมพันธุ์ของระหว่างกบพ่อพันธุ์และก็แม่พันธุ์นั่นเองนะคะพี่น้อง ลูกอ๊อดกะ มาถ่ายให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ศึกษาและก็บวกกับว่าเฮาเว้าสู่กันฟังนะคะประสบการณ์ของ ลูกอ๊อดฟาร์มกบเองนะคะในการทำการผสมพันธุ์กบนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามานะคะลูกอ๊อดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้นำพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะที่ลูกอ๊อดลงไปในแต่ละคลิปในแต่ละมื้อนะคะเพื่อเป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลี้ยงกบทั่วๆไปนะคะพี่น้องสามารถที่จะเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ แล้วก็พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาขัดข้องใจนะคะพี่น้องสามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านด้านล่างคลิปได้เลยนะคะลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะนะคะเพื่อเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์และก็เพิ่มพูนความรู้นะคะซึ่งกันและกันนะคะพี่น้องลูกอ๊อดกะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งสิ เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องหลายๆท่านที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะบ่หลายก็น้อยนะคะลูกอ๊อดก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่เป็นกำลังใจให้ลูกอ๊อดฟาร์มกบมาตลอดนะคะคลิปหน้านะคะ ลูกอ๊อดสิพามาถ่ายทอดอิหยังสิพามาเบิ่งอิหยังนะคะก็ฝากพี่น้องเฮาได้ติดตามรับฟังรับชมกันนำนะคะขอบคุณที่ เข้ามานะคะเป็นกำลังใจนะคะเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ